สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงสูตรเลขวิ่งเงินล้านตัวเดียวบนล่างแม่นๆนะครับ ถือว่ามาแจกสูตรให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันแล้วก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเลขวิ่งเงินล้าน ที่ผมลงให้ไปนะครับ ผมบอกว่าได้เลขสองนะครับ ได้เลขสองแต่บางท่าน ก็อาจจะยังสงสัยอยู่เอ๊ะเลขสองนะครับผมเอามาจากสูตรไหนนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาแจกสูตรให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูกันนะครับ เอามาดูวิธีการคำนวณสูตรนี้นะครับ จะใช้หลักแสนบวกกันสามครั้ง บวกหลักพันบวกหลักร้อยบนบวกหลักสิบบนสองครั้งบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับบวกเก้าคงที่ ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับมาดูย้อนหลังที่ผมทำเอาไว้นะครับจะใช้ รางวัลที่ออกห้าหกสาม สามสองนะครับให้ท่านผู้ชมดูเป็นงวดแรกนะงวดแรกเนี่ยมันคำนวณได้เลขสามนะครับแล้วมันก็ออกห้าหกสาม สามสอง สามเนี่ยนะครับมาทั้งบนมาทั้งล่างนะครับ ที่เหลือท่านผู้ชมไปคำนวณย้อนหลังเอาเองนะครับผมจะคำนวณย้อนหลังให้ดูแค่สิบงวดเท่านั้น นี่เลขสามเนี่ยมันมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ เข้าบน เข้าล่างนะก็คือเลขวิ่งเงินล้านนั่นเองนะครับ งวดถัดมาเนี่ยคำนวณได้เลขเจ็ดนะครับ แล้วผลรางวัลมันออกหกแปดเจ็ดสามหกงวดนี้เข้าบนอย่างเดียว เข้าบนอย่างเดียวงวดถัดมาคำนวณได้เลขเจ็ดอีก แล้วผลรางวัลออกสอง สอง เจ็ด แปด ห้าเข้าบนอีกนะครับ แล้วงวดถัดมาคำนวณได้เลขหก ผลรางวัลออกสาม แปด แปด ศูนย์ หกงวดนี้ลงล่างนะครับ งวดนี้ลงข้างล่าง งวดถัดมาคำนวณได้เลขเจ็ด ตัวเดียวนะครับออกสาม ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เข้า เข้าล่างนะครับแล้วงวดถัดมาคำนวณได้เลขศูนย์ ผลรางวัลออกสาม ห้า สอง สอง ศูนย์เข้าล่างอีกนะครับเข้าล่างสามงวดติดนะครับ แล้วงวดถัดมาคำนวณได้เลขเก้านะครับได้เลขเก้าตัวเดียว ออกสาม เก้า สอง ศูนย์ หกงวดนี้ขยับขึ้นมาบนนะครับเป็นตัวเดียวบนล่างนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เลขเก้า ตัวเดียวอีก แล้วผลรางวัลออกสอง สี่ หก เก้า หนึ่งงวดนี้ลงล่าง คือไม่บนก็ล่างนะครับสลับไปสลับมานะครับงวดถัดมาคำนวณได้เลขสองตัวเดียว ผลรางวัลออกสาม สอง สี่ สอง หกงวดนี้เข้าบนเข้าล่างนะครับเข้าบนเข้าล่าง แล้วก็งวดล่าสุดคำนวณได้เลขศูนย์ ตัวเดียวนะครับเป็นเลขเด่น แล้วก็ออกแปด ห้า สอง ห้า ศูนย์งวดนี้เข้าล่าง ก็จะเห็นได้ว่ามันเข้ามาทั้งสิบงวดเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ย้อนหลังให้ดูสิบงวดเนี่ยมันเข้าดีหมดนะครับ ที่เหลือไปย้อนหลังเอาเอง คราวนี้ในงวดวันนี้คือวันที่สิบหกสิงหาคมมาดูว่ามันจะได้เลขอะไรนะครับ จะได้เลขอย่างที่ผมบอกไหมนะครับ วิธีการคำนวณ เอาหลักแสนบวกกันสามครั้ง สาม แปด สาม แปด ยี่สิบสี่ บวกหลักพันเลขหนึ่ง บวกร้อยบนเลขแปด บวกสิบบนสองครั้ง ห้าบวกห้าได้สิบ บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองคือเลขสอง บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขแปด บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขเก้า บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขหนึ่ง บวกเก้า บวกเก้าคงที่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปด สามสาม สามสิบสามบวกสิบก็เป็นสี่สิบสาม สี่สิบสามบวกสอง สี่สิบห้า สี่สิบห้านะครับ มาบวกอีกแปด ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม มาบวกอีกเก้า หกสิบสอง หกสิบสองบวกหนึ่ง หกสิบสาม หกสิบสาม บวกอีกเก้า เจ็ดสิบสอง ได้เลขสองนะครับ งวดนี้ก็คือได้เลขสอง เป็นเลขเด่นบนล่างตัวเดียวนะครับ นั่นก็คือเลขวิ่งเงินล้าน ที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนะครับ แต่ผมยังไม่ได้บอกวิธีการคำนวณนะครับ ที่ผมบอกว่าเลขวิ่งเงินล้านตัวเดียวบนล่างนะครับ งวดนี้ได้เลขสองนะครับ ท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยเลขสองไอ้ผมเอามาจากไหนเนาะนะครับ เขียนขึ้นมาลอยๆหรือเปล่านะ ไม่ใช่นะครับ ผมเอามาจากสูตรนี้ ดังนั้นก็เลยถือโอกาสแจกสูตรให้ท่านผู้ชมเอาไว้ไปคำนวณงวดหน้าเลย ถ้ามันเข้าต่อนะครับ ถ้างวดนี้เลขสองมันมานะ มันจะมาบนมาล่างก็ช่างนะครับ ขอให้มันมางวดหน้าท่านผู้ชมก็เอาวิธีการคำนวณที่ผมเขียนเอาไว้เนี่ย เอาไปคำนวณต่อได้เลยนะครับ นี่ก็ไม่ได้ปิดบังอะไรนะครับ ใครอยากได้ก็เอาไปนะครับ ถ้ามันเข้านะครับ แต่ถ้ามันไม่เข้าก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม เพราะสูตรมันมีเยอะ อันนี้เป็นเพียงแค่สูตรสูตรเดียวที่ผมเลือกมาเท่านั้นนะครับ ก็หวังว่ามันน่าจะตรงกับรางวัลที่ออกงวดนี้นะ ผม ผมชอบนะเลขสองนะครับ ชอบเลขสอง ก็ลุ้นให้มันมาแล้วกันนะครับ ส่วนมันจะมายังไง จะมาทางไหน นี่ต้องรอดู เพราะว่าสูตรวิ่งบนนะครับ มันก็จะมีหนึ่งกับสองอยู่ แต่อย่าลืมว่าดับบนทุกหลักของเราใช่ไหมครับ หนึ่งเนี่ยมันดับบน หนึ่งเนี่ยมันดับบน ดับบนทุกหลักดับหนึ่ง ดังนั้นสูตรหนึ่งสองเนี่ย ถ้าหนึ่งดับก็จะเหลือแค่สอง สูตรมีอยู่นะ นี่ วิ่งบนง่ายๆ นะ <laughs> ครับวิ่งบนง่ายๆ จะอยู่ที่หนึ่งหรือสองแค่นั้นแหละ ถ้าหนึ่งดับจริง ก็อาจจะเป็นเลขสอง แต่ถ้าสูตรดับหลุดเลขหนึ่งก็อาจจะมาได้เช่นกัน ดังนั้นต้องวัดดวงนะวันนี้ ช่วงเย็นถึงจะรู้ว่าสองหรือหนึ่งจะมา หรือมันจะไม่มาก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ อ่า ไม่มีใครตอบท่านผู้ชมได้ อันนี้เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์ส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับ ต้องรอดูว่าจะตรงหรือเปล่านี่ ถ้า หนึ่งดับสองก็จะมา ในสูตรสองตัวล่าง มันก็จะมีวิ่งล่างศูนย์ หนึ่ง สองอยู่นะครับ วิ่งล่างศูนย์ หนึ่ง สองอยู่ ถ้าสองมาล่าง มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันนะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกัน อยู่ที่ใครชอบตัวไหนนะครับ นี่วิ่งล่าง ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สอง สูตรวิ่งล่างง่ายๆ สูตรที่สองก็คือนี่สูตรนี้ อยู่ที่จะเป็นศูนย์เป็นหนึ่งหรือจะเป็นสอง ดังนั้นเลขสอง ผมถือให้เป็นเลขวิ่งเงินล้าน ตัวเดียวบนล่างนะครับ ใครชอบไม่ชอบก็ลองดูนะครับ ผมแจกสูตรไปแล้วนะ รอดูผล ในช่วงเย็นวันนี้ ถึงจะรู้คำตอบนะครับ จะมาหรือไม่มานะครับ ช่วงท้ายดูคำเตือนนิดนึงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย ตัวเลขก็บอกไปหมดแล้วนะครับ สูตรก็ลงให้ดู ไปหมดทุกสูตรนะ ไม่ได้ปิดบังเก็บไว้ดูคนเดียวนะครับ อันไหนที่มันจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมก็แบ่งปันกันไปนะครับ ถ้ามันเข้านะครับ ถ้ามันเข้านะครับ ก็ลุ้นให้มันเข้าแล้วกันนะครับ ไม่อยากให้มันหลุดนะ เอาสำหรับ คลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผม สวัสดีครับ